สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ มามื้อนี้มีของกินแซ่บๆ มาสู่กินนะคะเด้อ แกงปลาใส่บักอิฮุม ใส่ผักอิฮุมเนาะค่ะเนาะ ภาษากลางเพิ่นก็สิว่าแกงปลาใส่มะรุมเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อค่ะเด้อ แกงปลาก็ฮ้อนๆ เด้อค่ะ เห็นบ่ ห่วยๆ พุ้น แกงอีสานบ้านนาเฮาเด้อค่ะเด้อ แกงใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก ใส่บักขามเปียก บักขามสุก อีบ้านเฮาเอิ้นบักขามสุกเนาะค่ะเนาะ ตำแตงแทนแจ่ว ปลานิลเด้อค่ะเด้อ ปลานิลแม่บักใหญ่ ผักอิฮุมเด้อค่ะเด้อเนี่ย แซ่บค่ะ ส้มบำรุง จ้าเลย ข้าวเหนียวนึ่ง สูตรสาวนวลเก่าล่ะค่ะ คันบ่ติดมือบ่แม่นสาวนวล ตำแตง ผักก็มีหลายอย่างหลายแนวเด้อค่ะเด้อ ใส่ปลานิลนะคะเด้อพี่น้องค่ะ ใส่ปลานิลก็แซ่บ ลำคือกันค่ะ มันๆ อีหุ่ม พี่น้องเห็นบ่น้อเนาะ ซดน้ำมาซะก่อนพี่น้องค่ะ มันสิหล่นออก โอ้ย ฮ้อนๆ บ่วงก็เป็นบ่วงบ้านนาเฮาเด้อเนี่ย เป็นบ่วงเด้อค่ะ บ่เอิ้นซ้อน <laughs> ผู้เฒ่า เฒ่าพ่อเนาะ ลาวบ่กินคือเฮาเลย ลาวซ้อนขวดออก ลาวเฮ็ดจั่งซี้เอาตั๊ว เฒ่าพ่อ บัดเฮาเฮ็ดจั่งซี้บ่ พ่อสาวนวลลาวกินจั่งซี้เด้ ลาวเฮ็ดจั่งซี้เด้พี่น้องค่ะ ลาวบ่กินคือเด็กน้อยเด้ ลาวกินจั่งซี้อีหลีเด้ สาวนวลไปกินหา แซ่บเลยค่ะ ตะกี้นี่อยู่บ้านนี่กินประจำเด้อค่ะเด้อ เฮียน มีต้นผักอิฮุมอยู่เฮียนแน่ อยู่นาแน่ อยู่สวน แต่พ่อเพิ่นปลูกไว้หลายหม่องหลายบ่อนจ้ะค่ะ แซ่บจ้ะ เลยกินผักอิฮุมก็ <coughs> ต้องกินแบบนี้แหละค่ะ เขากินแบบใดซั่น มีแต่เฒ่าพ่อสาวนวลน่ะกินบ่คือหมู่ คนถามเราอยู่จ้ะ อ๋อ พ่อก็กินก่อน เราบ่ถนัด กินจั่งซี้ แกงจั่งซี้ แล้วก็เอาช้อนขวดเอาแล้วว่า แล้วก็ช้อนขวดเอาจั่งซี้เด้พี่น้องค่ะ พ่อสาวนวลน่ะ <coughs> กินจั่งซี้ แบบเนี้ย <coughs> สอรี่เด้อ ขอโทษขออภัยลูกหลาน ขออภัยเด้อ สุขคน กินจั่งซี้แบบคืออิ่ม บ่สิอิ่มบ่เป็นอะ แซ่บเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ อาหารบ้านเฮา อาหารบ้านเฮาของอีสานเฮา กินบ่นายจ้ะ <coughs> ไอ้บักขามเปียก บักขามเปียกเอามาจากเมืองไทยพุ่นเด้อ ธรรมดาเลย ตอนนั้นน่ะ <coughs> ขามเปียกก็มาจากบ้านพุ่นเด้อค่ะ ส้มอำลำพุ่นแหล้ว บ่คือบ้านร้านแถวร้านแขกร้านหยังที่เขามาขาย เป็นเปียกๆ เมียกๆ เป็นคือ บ่ซื้อกินหรอกค่ะ เห็นแล้วก็บ่ซื้อ มาแต่บ้านพุ่นค่ะ โอ้ย ว่ามาแต่บ้านเอง <laughs> มาแต่บ้านแล้วค่ะ เฮ็ดเองจั่งซี้นะ เห็นเขาแกะเขาหยัง มันรู้สึกสำบายใจ มันเผ็ดนะเนี่ย ตำแตงขึ้นแทนแจ่วไปเลยค่ะ เพิ่นว่าผักอีฮุมเป็นยาตั๊ว เห็นเขาเจ้าผักอีฮุมแห้งอะ เม็ดผักอีฮุมแห้งอะ เขาเจ้าเฮ็ด เอาไปสกัดเป็นยามะเร็งอิหยังสักอย่างอะค่ะ บางคนก็เอามาต้มเป็นแผ่นชา กินเป็นยา โอ้ยแซ่บเด้อ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แพ้กับอาหารไทยเพิ่นดอก อีสานบ้านเฮานั่น มีเฮ็ดแกงส้ม เฮาก็เฮ็ดแกงใส่ปลาแดก แซ่บ แซ่บคือกันค่ะ แซ่บกว่าเด็กมั้ง ถามข้อยก็ว่าแซ่บกว่าแล้ว เจ้าของแต่ของมักเนาะ บ้านเฮาหน้านี้แล้วเนาะ สาปลาสาหยังบ่อึดแล้วแนวกิน หาลางเทื่อกินดูหลาย ไปเอายอดมันมาแกงเนาะ ไปหักเม็ดเอายอดมาแกงหน่วยมันก็บ่มีแล้ว บ่หลายต้นแน่นี่บ่ได้กินแล้วหน่วยมัน ตั้งแต่ผู้เฒ่าเนาะ ต้องแกะเป็นตำใส่กับเครื่องแกงไปเลยค่ะ เป็นน้ำเลย เฒ่าก็สิกินยาก มีก้างมีหยังแน่ เข้ากันอยู่ในหั่นนะ คือกับปลานิล อันนี้มันแน่เนาะ แซ่บ พี่น้องคะ หอมเลย หลายคักเด้อค่ะเด้อ อีห้องผม โอ้ย แซ่บแซ่บใส่ละ กินแบบนี้จ้ะ หย่ำกินตั้งเบิดแล้ว กินคือแต่พอสาวนวลน่ะดี แต่ว่าเพิ่นสิบ่ได้ อันนี้จ้ะนะ <coughs> แต่พอเพิ่นกินจั่งซี้ตั๊วพี่น้องขานี่ เอาเฮ็ดจั่งซี้ตั๊ว แล้วขูดออกจั่งซี้ ขูดจั่งซี้ สดๆ ได้ เอา ผ้าเช็ดมือหอยอยู่ไสล่ะ ก็สิเบิดคือเก่าแหละ สูตรสาวนวลน่ะ เขาติดมือ เป็นจั่งใดคะพี่น้องคะ มื้อนี้เฮ็ดสู่กิน แกงปลาใส่ผักอีฮุม แกงปลาแดกนะคะเด้อ ใส่ปลาร้า ใส่บักขามเปียก แกงอีสานบ้านนาเฮานี่แหละ ของแซ่บอีสาน แล้วก็ตำแตงแทนแจ่วเนาะค่ะเนาะ ผักแกล้มก็มีหลายอย่างหลายแนวเด้อค่ะเด้อ นึ่งข้าวเหนียวสู่กิน คันมักกะขอบคุณขอบคุณเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ กดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะ ฮักแพงกันคือเก่าละเด้อ ข้อยคิดฮอดพวกเจ้าเด้อ